สวัสดีครับ นี่คือการทดลอง สุญญากาศ โดยการ ดูดอากาศออกจาก โหล แก้ว โดยมีอุปกรณ์ ดังนี้ มีโหลแก้ว มูส ทาผม
กระจกนาฬิกา กระจกนาฬิกา
กระจกนาฬิกา
ฐานรอง
และฐานอ่อน
ฐานรอง
ฐานรอง
โอเค เริ่มต้นเลย
ช่ำ
เราจะเริ่มการทดลองไว้
เราจะเริ่มการทดลอง
โอเค
ช่ำหมอแม่
กูเตะ
คนนึงกดอันนี้ไว้
เสียบ
ป้องกันส่วนนี้ เดี๋ยวเอามือด้านนี้กดมือคนนี้กดมันบังกล้อง เป็นไงภาพเข้ากล้องดีไหม โอเคต่อไปทำอะไร
ปิดป่ะครับนี่
เปิดวาล์วเปิดวาล์วโอเคเปิดวาล์วโอเคเอาอากาศออกไป
เราจะเริ่มดูดอากาศออกจากโหลแก้ว
เดี๋ยวมันก็ยังเปลี่ยน
ในโหลแก้วจะมีการเปลี่ยนแปลง
อย่าไปจับมันเดี๋ยวมันสั่นเดี๋ยวกล้องสั่น
โดย นี่ยังก่อน จำเขากันยังก่อน
ฟองมูส
ฟอร์มูส
ขยายตัวขึ้น
จะมีการขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ และก็ขึ้นเรื่อยๆโอ้โห
แล้วก็หมดแรง
ทดลองอีก
ครับมา โอ้
ช่วยบอกหัวใจแน่
มูสทาผมจะมีการเปลี่ยนแปลง โดยเห็นได้ชัดโดยการพองตัวขึ้น ยัน จบวางเลยครับ
เดี๋ยวเราก็เอาก็จะเอา ปิดวาล์วก่อนแล้วค่อยให้เขาสังเกตตอนที่เอาอากาศเข้าไป
ปิดวาล์วกัน
เราถอดสัญญาณ รอให้เขา ดู นับ3 4เปิด
โอ้
โอเคกด stop ข้างบน โอเค
เอาละเอาละมัน